ป๊าด สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน OFFlCAL โอ้โฮ บรรยา บรรยากาศหน้างานค่ะพี่น้อง ป๊าด คนเข้างาน มาแล้ว
บาทละร้อยยี่สิบนะครับ วันนี้นะครับ
โอ๊ย เด็ก ๆ ก็มา
เพลงหยังคือบ่เป็นหยังดอก
เด็ก ๆ ก็มาพี่น้องคะ งาน งานใหญ่เลยล่ะ
เอาเข้าไปข้างในไปหลายคนต้องให้เขาบ่
เพิ่นก็สิว่าเราคือบ่ล่ะ
คือแล้วเนาะ
โอ้ยมาพอเห็นพ่อใหญ่กันใช่
อ้าว
เขาใจคนเขาบ่เนี่ย
นางเอกป๋อมแป๋มตัวนี้
ป๊าดสวัสดีค่ะ
คนเดียวโตคือกันนะ
อ้าว คนยโสคือกันบ่ค่ะ
อันอยู่อำเภอปะติ้วอำเภอป่าติ้ว
คะ
อยู่อำเภอปะติ้ว
โอ๊ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาแม่มาแม่ ขอให้ร้านแตกครับ
บัตร 120 ค่ะพี่น้อง บัตร 120 โอ้โฮ อืม คักดอก พ่อกูนี่ที่หนึ่งเดะ
ก็จะเป็นคุณนายตำรวจเหรอ เป็นคุณนายตำรวจกันพี่น้องโอ้ยที่ปากเลย
เกือบตาย ป๊าด พี่น้องคะ
วันนี้บ่าวผู้ไทยนะวันนี้บ่าวผู้ไทยนะ
อยู่ได้คงใจหรือเปล่าพี่ มาแล้วเต็มแล้วทะเลสาบข้างหน้าพี่น้อง ปูสาด
ภาวนา ขออย่าให้ฟ้าฝนลงมา
เพราะว่ามันตกไปแล้ว วันนี้บ่าวภูไทค่ะ บ่าวภูไทสตูดิโอนะคะวันนี้ ทีมไลฟ์ค่ะมื้อนี้ โอ้ย อีแม่เราผู้ลางคนเพิ่นมาแต่สี่โมงแลง หาเด็กดากว่าซั้นเถาะว่า โอ้ย สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า ฝากไปให้พ่อใหญ่แหลม อันใหญ่คำมอดผัดมานั่งน้ำโดนผัดลืมอหย่างบุให้พระ
ไปเบิ่งหนังนะบ่
ให้พระเอกมาเอา
เออ
ใหญ่ก็มักพระเอกเนาะ
เออค่ะ
ให้บักทั่วไปอีก
ข้าแดกดาก
ทั่วขวาขายห้าแดกดากนะเนี่ย
โอ้ โอ้ยเนาะผู้ผู้บ่เป็นพระเอกก็บ่บ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้วแน่ว่าติใส่มาแล้วลืม
บ่ได้ โอ้ห่าแดกดาก
อาแดกดาก
เออ
พ่อกานต์ชัยได้หยังบัดแม่
บ่ได้หยัง
ว่าได้หยังแล้วมีอยู่บ้านว่าติใส่มาขายให้หมอลำ
โอ้เอาม่วนๆได้แหม่มื้อแลง
แม่นหั่นล่ะอู้ยเอาคักๆเด้อวาดนี้บ่ทันบ่เหลวเบิ่งเบิ่งแต่ใน
ได้เบิ่งจักเทื่อไปนี่ เนาะ
YouTube
อืมเบิ่งแต่ใน YouTube
อันนี้ YouTube ก็บ่
ติดตลอด
บ่
ฮู้เรื่องฮู้ราวดอก
ป๊าด
เบิ่งช่องข้อยบ่ได้เบิ่งช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official บ่
เบิ่งค่ะ
เบิ่งให้แล้วในที่ตนแล้วแล้วย่างจนขาลีบพุ่นแล้วห่าแดกดากนี่ย่างว่าซั่นย่างย่างย่าง
เออ
ย่างหาสแต็กหยังบุ
แม่นเพิ่นดังเนาะบ่มีเวลาว่างดอกเนาะ
อุ๊ย
เออ
พ่อ
เออ
ไม่รู้ค่ะ
ชาร์จชาร์จแบตไว้บ่ได้เบิ่งหยัง
โอ้ยมายืนไก่เด้อมาอาบน้ำบ่อาบนี่
บ่ได้เบิ่งหยังดอกเบิ่งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
เอาเอามวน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 มาแรง
จ้ะ
มาว่าดีแท้
เออ
บรรยากาศพี่น้อง โอ๊ย
มื้อนี้อากาศหนาวหนาวๆเด้
หมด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 
อากาศเย็นให้เย็นเลยนะ
ใส่เจือ
เจอพระท่านแล้วสั่งไปแล้วพันโต
เห็นอยู่เห็นอยู่มันน่ะเห็นอยู่แต่ที่มันงามงามเลยว่ะ
แมนแมนบอ
งานเนาะ
สั่งที่มันนี้เงิน
โอ๊ย FC หลายหายเนาะพ่อข้อย
สั่งไปพันโต
คันลง สส. คือสิทะลุมิติ
มามาโอ้ลูกไปพาไปเลี้ยงมาสาลูกป่อ
เออร้องเพลงเก่งๆตัว
สวัสดีครับ
โอ๊ย FC
เอ้าคุณได้ยี่ทายนี่เนาะ
โอ๊ยสวัสดีครับผม
นี่ปอแปมสวัสดีครับ สวัสดีนายเอกลูกสวัสดีนายเอก
สวัสดีครับ
มา มาจากโคราชได้นี่
ป๊าด ยายไล
มาถ่ายรูปด้วยครับ
ครับผม
น้องเพชรเก่งบอ ถ่ายตรงไหนตรงไหนเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม
หนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณค่ะสวยไทยจังไหนก็สวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวย
อุ๊ย FC
ปอแปมไทยสวัสดีครับ
พ่อปีหน้าเราลง สส. ซะ
บอก
กีฬามาตอนไหนครับ
กำลังไล่สดอยู่อยู่เขาแค่น้อย
ตัวแท้รอนี่นี่รออุ้ยหน้าใสกิ๊บเลย
บอก เขาว่าสลับมา
FC ถึงกับตกใจ
ตกใจรอค่ะ
ตาตากับไอ้สาว
ให้แม่ขายน้ำนี้
เมื่อหันหน้าไปทางคุณมืด
พ่ออยู่อำเภออะไรล่ะ
ครับผม บ่าวสำน้อยบุรีรัมย์ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าไอ้เป็นไทยหลุมนี่
อี
นี่นี่
บักหล้าน้อยมาเบิ่ง
อืมหลานน้อย
อุ๊ย มีฮอดกระเป๋าน้อย มีหยังล่ะลูกในหั้น ขนม
ผ้าห่ม
ผ้าห่มครับ ปู มีผ้าห่มมาพร้อม
เดี๋ยววันที่ยี่สามสิไป
มีหยังสิเว้าเอา
บ้าน อยู่บ้านพุ่นอยู่
เบิ่งซุมือ
บ้านท้องหลังติดติดกับบ้านผม
จ้า จ้า
เบิ่งคลายเครียด
พ้อกันค่ะมื้อ
เออ
มื้อนี้ก็พ้อกันหน้าร้าน
หาหาได้โอกาสหาได้โอกาสออดิชั่นกับเขาเออไปร้องเพลงเก่งอยู่ครับ
ได้มันได้บ่
หวัดดีหวัดดีค่ะ
นี่ ดี
หวัดดีค่ะ
อุ้ยสวยสวย
จ้าจังน้อยพุ่นล่ะนั่งไปไล่สดกับพ่อพ่อโจอยู่ โอ้ยพ่อตีบ่อาบน้ำนี่ยังน้ำกรดกูดีดี
ก็มีกันอยู่สองคนนี่สิไปพ้อผู้ใดซั้น
หาเสือแน่ว่าปู อืม
ย่างนำพ่อจนขาลีบเบิดแล้วล่ะ ปื๊ย ผู้ใดก็เว้าเป็นเสียงเดียวกัน
จ้าโอ้ยเบิ่งตลอดเบิ่งตลอด
ฝากเพลงใหม่เด้อ
พ่อ
ยังอีก
อะไรคะ
อีพ่อ พ่อพ่อ
มีแต่คนมาสัมภาษณ์ค่ะแม่เออมีต้องมาสัมภาษณ์แท้จะดังเราได้นี่
คือมีแต่คนมาสัมภาษณ์แท้
ปื๊ด
หนูลามันอยู่นี่หนูไม่ได้แต่งหน้ามาค่ะ
หอบความฝันมาจากบ้านค่ะ หอบหอบความฝันมาจากบ้าน
นึกว่าสิมาฆ่าหมอลำ
ไม่
เนี่ยเห็นไหมมีแต่คนหอบความฝันมาจากวัด
ฉ่ำไหมคะ
ฉ่ำเวอร์
ทั้งนั้น
เวอร์วังมาก
คนตาที่แปดตา
เอาลูกขึ้นมาเตเว่นเถอะลูก
มารอคุณแม่ค่ะ
โอ้ คุณแม่ไหนล่ะ
แล้วจะ นี่จะได้
คุณแม่คนรวยๆเนาะ
จะได้ไม่ซื้อแล้วสาวแชมป์เพชรบ้านแพง
บ่
เออ
เอ
มีแต่คนรวยๆนะ
เลิศ
้ย
เนี่ย
แม่นเบิด เป็นหยังคือเอาสาดมาน้อยแท้มันสิพออันนั้น
ไม่รอคุณแม่มาอันนี้แค่มาจอง
รอคุณแม่คุณแม่กำลัง
อ๋อจอง
ที่
ขนสัตว์
ซื่อซื่อ
ค่ะ
นะศาสตร์ก็พ่นไหม
เว้ยบริเซียหรอ
บ่ได้จริงเหรอ
ตอนไปสื่อสารบอกคนสื่อสารว่ามามาน้อยเดียว
มาหน่อยเดียว
หาแห่
อือฮึ
ปื๊
ซุ่มนี่ละสิดาวนาหารมาแรง
ย
ที่สุดรอเบิ่งเลย
เจอเดะห้ามล้างหน้าเดะ
เออ
บ่ดอกแค่คาร่างนะ
บ่ล่างแน่นอน
ค่ะ แค่นาออกเอง ถ้าคือไม่ได้ขอถึงเยอะปั๊บข่อยเด้อ
อันลาแบบว่าจะแก้หัวเลยจะแก้จังไหนก่อน
อุ๊ย
อันนี้อำเภออะไรนะ
บ่ต้องแกะ
อันนี้ถ่าย
ลำ
อำเภอ
ลงไหนเหรอแม่
ไปมาดวะ
ลำปลายมาศ
ถ่ายลงไหนเหรอแม่
ถ่ายลง
กานต์ชัยลำเพลิน Official
ยูทูบ
โอ้
อันนี้ช่องอะไรนะป๋อมแป๋มลำเพลิน Official
เอ อ เป็นแสนคนพู้นล่ะเบิ่งอยู่
ขอไปเบิ้ง
โอ้อัน
นี่
อีพออีแม่กู
โอ้หูจักพี่สวยบอ
พี่สวยไดลูก
พี่สวยหนองกระทุ่มแหม
น้องกระทุ่มใดวะ
พี่สวย
เข้าไปเนี่ยเห็นบอกคนเบิกเป็นล้านแล้วเนี่ย
เออลองซิสวยแหม
โอ๊ย พี่น้อง
แม่มี
ลูกสาว
มีคนเมนไหม
เตรียมพร้อมมาก ไปเบิ่งในคลิปเด้อลูกเด้อ
ไปดูในคลิปนะลูก
ชื่อช่องว่าอะไรนะแม่
กานต์ชัยลำเพลิน Official นะลูกนะ
ค่ะ
อ่า
ลองเรียกว่า
ไปไป
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
แก้วเก๋ไก๋มาก ไปพ้อเราเข้าหลังร้านเถาะได้เวลาแต่งตัวแล้ว
ขอบคุณกำลังใจครับเป่าโน้ตหัวหมวดครับครับพี่น้อง
ที่จริงมันก็ข้ามได้ <laughs> ก็สิมารยาทดีอิหยังขนาดนั้น
บ้าน ก้าวว่าไรหามันหน่อยโพด.